สวัสดีครับว่าช่องส่องพระในบ้านนะครับ คลิปนี้เรามาชมเหรียญหลวงปู่หงษ์นะครับ วัดเพชรบุรี นะครับ จังหวัดสุรินทร์ ก็เป็นอีกรุ่นนะครับที่ กำลังได้รับความนิยมนะครับ ว่ากันว่า ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ หายากแน่นอนนะครับในอนาคต ตามเหรียญรุ่นขุดสะนะครับ ก็เป็นเหรียญรุ่นพรหมบุตรนะครับ หรือว่าเหรียญ นั่งรวย มาชมกันเป็นเหรียญทองแดงนะครับ สวยๆ ก็เป็นเหรียญที่ออกแบบได้แตกต่างนะครับ จากเกจิ หลายๆท่านนะครับ ลงตัวนะครับ สวยงามทีเดียว เป็นเหรียญลักษณะรูปไข่นะครับ เหรียญปั๊มอีกรุ่นหนึ่ง จะสร้างเมื่อปี 2546 นะครับ หลวงปู่หงษ์ในหลายรุ่นนะครับ ตอนนี้ก็ ราคาเริ่มขยับกันนะครับ ได้รับความนิยมมาก จะมีตอกโค้ดนะครับ โค้ดตอกด้านข้าง ซ้าย องค์หลวงพ่อนะครับ หรือว่าด้านขวามือของเรานะครับ โค้ดตอกณเมตินะครับ เนี่ยครับ ต้องเป็นโค้ดตอกนะครับ ต้องเป็นโค้ดตอกชัดคมๆนะครับณเมติ ตอนนี้เหรียญเลียนแบบก็ เริ่มมีออกมานะครับ หลวงปู่หงษ์ หลายๆรุ่นนะครับ หลายๆรุ่นเริ่มมีออกมา เพราะนั้นต้อง เช่าหาด้วยความระมัดระวังนะครับ ก็พยายามจดจำใบหน้าหลวงพ่อนะครับ หลวงปู่นะครับ พยายามจดจำใบหน้าหลวงปู่ให้แม่นๆ เพราะว่าเหรียญที่ทำออกมาซ้ำเนี่ย หน้าไม่เหมือนแน่นอน นะครับ ดูครับลักษณะเหรียญ สวยคมทีเดียว เหรียญปั๊มนะครับ ต้องไม่บวมนะครับ บวมไม่ได้เลย ขอบตัดก็ยุคปี 2546 นะครับ ขาดครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งก็จะเป็นการฉีกขาดนะครับ หูเหรียญนะครับ สังเกตให้ดี เป็นอีกจุดที่ชี้เก๊ชี้แท้ได้ จะไม่มีการ run number นะครับ รุ่นนี้ไม่มี run number จะมีแค่โค้ดตอกณเมตินะครับ ด้านหน้า เห็นไหมครับลักษณะเหรียญคล้ายรูปไข่นะครับ แต่ไม่ได้มนทีเดียว พรหมบุตรนะครับ 2546 แดงๆครับ เหรียญสวยๆ ต้องจดจำนะครับ ใบหน้าหลวงปู่นะครับ เจ้าหาด้วยความระมัดระวังครับ ไม่งั้นมีโอกาสโดนแน่นอนนะครับ ตอนนี้ของเลียนแบบออกมาหลายๆรุ่นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ครับ หลวงปู่มนหลวงปู่หงษ์นะครับ รุ่นพรหมบุตรปี 2546 สวยๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ